วิธีเลือกฉากให้คนจ่ายเงินให้คุณง่ายมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้นะหลายๆคนเนี่ยมาทำออนไลน์เนี่ยก็กำลังสับสนนะครับว่าควรจะเลือกฉากยังไงดีให้มันเหมาะกับสิ่งที่เราขายของเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยครูบอกตรงนะครับว่าการเลือกฉากเนี่ยเราเนี่ยอาจจะสับสนและงงนะครับว่าควรจะเลือกแบบไหนดี แต่ถ้าเกิดเรานะครับอยากให้คนเนี่ยจ่ายเงินและซื้อของกับคุณเนี่ยและยอมจ่ายเงินคุณง่ายมากขึ้นเนี่ยคุณต้องเลือกฉากที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณขายสมมติวันนี้ถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะขายเอ่อสับปะรดอย่างเงี้ยสมมติคุณทำสวนสับปะรดหรือคุณทำสวนผลไม้ต่างๆเนี่ยคุณควรที่จะแบบถ้าคุณจะมาปอกให้เขาดูเนี่ยคุณควรจะปอกในห้องครัวถูกปะเพราะอารมณ์ที่มันคล้องกับสิ่งที่เรากำลังจะอยากจะขายเนี่ยมันไปด้วยกันอ่ะเหมือนของครูเนี่ยถ้าเป็นของครูแล้วกันเนาะถ้าพูดในลักษณะอีกแง่มุมหนึ่งที่อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราขายเป๊ะๆเลยเนี่ยแต่ครูเนี่ยออกมาสอนด้วยความรู้ถูกปะเวลาเราจะสอนให้คนฟังเราแล้วอยากจะมีความสุขเนี่ยเราก็ต้องเลือกฉากที่ทำให้เขาฟังแล้วมีความรู้สึกผ่อนคลาย ดังนั้นการเลือกฉากเราต้องเลือกฉากที่มันโปร่งลึกไม่ตันแล้วก็มีความรู้สึกแบบสบายใจสบายตานะครับดังนั้นเนี่ยความสบายตาสบายใจเหมาะกับทุกธุรกิจแหละ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการจะเจาะมากขึ้น เราก็ต้องมาดูนะครับว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยมันอยู่ในสถานที่แบบไหน คุณอยากจะจิบชายามบ่ายใช่ไหมครับขายแก้วชาขายแก้วกาแฟอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะไปในโรงแรมหรูไป afternoon tea สมมุติเนาะแนวอย่างนั้นใช่ไหมหรือถ้าเกิดคุณอยากจะขายพวกอาหารก็ห้องครัวไปแล้วนะบอกไปนะครับหรือไม่ก็อยากถ้าจะเป็นเอ่อขายเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องแต่งหน้า คุณก็ต้องมีอุปกรณ์แต่งหน้าเนาะดังนั้นนะครับใครเนี่ยที่ฟังคุณแล้วก็คงจะมีไอเดียมากขึ้น ถ้าอยากจะทำเงินง่ายมากขึ้นเนาะก็เอาไปใช้กันนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับครูหน่อยเนาะส่วนใครนะครับชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์เกี่ยวกับการทำโซเชียลมีเดียต่างๆนะ Facebook TikTok ไอ จี ไลน์ Boom YouTube Facebook ไลน์ โอ เอ ทุกอย่างทุกช่องทางเนี่ยคุณก็กดติดตามครูไว้ได้นะครับครูเนี่ยมีแนบเทคนิคต่างๆเนี่ยแบ่งปันให้กับคุณเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งคุณเอาไปใช้เนี่ยมันกลายเป็นเงินได้แน่นอน ที่ผ่านจากประสบการณ์ของครูจริงๆ ที่ทำเงินบนโลกออนไลน์ได้แล้วนะครับก็เอาไปลองใช้ดูเนาะยังไงวันนี้ครูไปก่อนนะครับรักทุกคนมากๆนะบ๊ายบาย